สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคนรักตลาดวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดธนบุรีเช่นเคยครับมาหลายสัปดาห์แล้วครับผอครับ
มันต้องยอมรับว่ามันใหญ่ครับ
โอ้โหกว้างขวางมากกลัวหลงจริงๆฮะ
ไม่ต้องกลัวหลงครับเพราะเรามีแผนที่ให้ดูระหว่างทางครับ
อืมเพราะฉะนั้นอยากจะไปโซนไหนมีการแบ่งสัดส่วนไว้อย่างชัดเจน
เจนครับ
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องให้ผอช่วยพาไปโซนที่คุยเอาไว้ว่ากล้วยไม้ใหญ่ที่สุด
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
โอ้โหไปเลยครับผมชอบมากกล้วยไม้ครับไป
ครับเชิญเลยครับ
ไหนที่คุยเอาไว้ว่าตลาดธนบุรีสองเนี่ยเป็นตลาดกล้วยไม้และปลาสวยงามที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
มันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ครับที่มาที่ไปขอเรียนว่าเป็นชาวสวนที่อยู่ในเขตทวีวัฒนาเดิมอยู่แล้วแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็เข้ามาทำการค้าในตลาดเราซึ่งในโซนกล้วยไม้นะครับเรามีทั้งหมดทั้งสิ้นห้าร้อยยี่สิบแปดแผงครับซึ่งเรารับรองได้ว่า
ครับ อืม ครับ
พันธุ์กล้วยไม้ต่างๆที่ได้มาจากพื้นที่นี่จะเป็นพันธุ์ไม้ที่สมบูรณ์แบบของกล้วยไม้แล้วก็ได้ให้การยอมรับในวงการกล้วยไม้ครับอย่างต้นนับก็ประมาณ สองถึงสามร้อย บาท
สองถึงสามร้อยบาท
ครับถือว่าถูกมากนะครับ
แล้วถ้าเกิดใครบอกว่าโอ้ยังแพงไปต่อรองได้ไหมฮะ
สามารถต่อรองได้ครับว่าเรายังใช้เทรนด์และวิถีไทยสามารถต่อรองราคาได้ซึ่งเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตลาดของมหานครของเราครับ
แวนด้าต้นนี้สามร้อยบาท
ถูกมากครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ โอ้โหที่นี่มีบรรยากาศเป็นไอ้น้ำด้วยนะฮะ
ครับช่วยลดโลกร้อนครับและซึ่งเราดำเนินการไปแล้วทั้งทั่วตลาดนะครับซึ่งมาตลาดของธนบุรีมั่นใจได้ว่าร่มเย็นสบายครับไม่ร้อนครับที่นี่ครับ
อืม โอ้โหผมได้กล้วยไม้ถูกใจกลับบ้านไปปลูกไว้สวยงามแล้วครับต้องเรียนถามผอว่าที่นี่เนี่ยเปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตลาดธนบุรีเปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับ
โหแล้วที่ร้านรวงต่างๆนี่เรียกว่าคึกคักเลยทีเดียว
คึกคักหนาแน่นทุกเสาร์อาทิตย์เลยครับแล้วก็นะครับสามารถมาจับจ่ายได้ครับ
อืม อุ๊ยพอครับวันนี้วันสำคัญนี่ครับ
ใช่ครับวันนี้วันที่ห้าตุลาคมครับอย่าลืมนะครับผู้ว่านะครับมหานครชั้นนำต้องการผู้บริหารชั้นยอดนะครับอย่าลืมนะครับท่านนะครับเรามีเวลาตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกานะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับ
เอาไปเลือกตั้งกันหลังจากดูรายการนี้เสร็จ
ครับรีบไป